กัปตันสีเขียวไม่ยอมยิงฟิตเต็มที่อายุเป็นเพียงตัวเลข
ครับ เจมส์มานะครับเมื่อสักครู่เป็นคนตัดบอลได้สวยทีเดียว
บอลยังคงอยู่ที่สีเขียวนะคะในขณะนี้
กัปตันทีมครับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ สวมหมายเลขเสื้อตามอายุหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะใช่อาจจะคูณ4
คูณ 4เอ้ยคูณ 2ก็พอมั้ง
อ๋อเราเอาเยอะไปเหรอคะ เอาละค่ะนาทีนี้สีชมพูก็เรียกว่าสู้สุดใจแต่จะไหวหรือเปล่านั่นนะสิไปสีชมพูไป ชมพูชมพู
เคนภูมิกลัวแฟนคลับจำไม่ได้ต้องมีที่คาดผมเคนภูมิไหลมา
สูงไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะมาริโอ เรียกได้ว่าเป็นลางดีใกล้แล้วค่ะโอ้ขา นี่
เคน
เคนส่งให้มาริโอมาริโอ นิดเดียวเท่านั้นเอง
เปิดมาได้สวยมากครับ มาริโอยิงได้เกือบหล่อแล้วนั้น
มาริโอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝีเท้าไม่ธรรมดานะคะ
ครับ ครับทางด้านสีเขียวตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่นะครับนำอยู่ 1-0 ปันจันปรมาครับโดน ไป ตัดไว้ได้ครับทางด้านเจมส์มา เคน บังไว้นะครับมาปรินนะครับบังไว้
มาค่ะหนูหล่อมากค่ะพี่อยากจะบอกแค่นี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการเล่นจบ
ผมว่าทุกคนที่อยู่ในสนามตรงนี้หล่อ
ก็หล่อหมดก็หล่อหมดถ้าว่าไปจริงๆแล้วนะคะ
หล่อเป็นจริงเป็นจังกันจริง
อย่างไรก็ตามนอกจากหล่อแล้วเราควรจะเตะได้ด้วยนะคะทุกคนคะ เอาล่ะ ประตูที่สอง จะเป็นของสีเขียวหรือสีชมพูนี่เป็นเรื่องที่แหม ไม่รู้จะเดายังไงจริงๆเพราะฟอร์มการเล่นนี่เรียกว่าซับซ้อนหักปากกาเซียนมากจริงๆค่ะ
อย่าไปเดาครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับเกมคู่นี้
สีชมพูได้ครองบอลบ่อยมากนะคะ
โอ้โหนี่ดูกิกกันไหนหน้าหักผิว โดนดักตัดไว้ทางด้าน เขาได้ทุ่มครับเขียวได้ทุ่ม
เลยนะคะหมายเลข25มาปรินจริงจังมาก
ล้ำหน้าก่อนแล้วครับ ปันจันนะครับปันจัน
ครั้งนี้ป๊อกเสียประตูไปแล้ว1ประตูนะคะ
กิกด้านในครับจะเป็นคนเปิดฟรีคิกลูกนี้ เอาละมงต่อได้แล้ว
นั่นก็ไกลไป
หวาดเสียวไปไปมาๆครับ
เจมส์จิแม้จะยังไม่ได้แตะลูกแต่ไม่เป็นไรทรงผมดีป้าชอบค่ะลูก
โอ้โห นี่ปีนี้ได้เป็นกัปตันทีมนะครับของวุฒิ แต่ปักแบบพวกฝรั่งอะสะกิดใจ
อ๋อเก๋ๆ
โอ้โหสีชมพูพอเสียประตูไปแล้วนี่บุกต่อเนื่อง
นั่นยังไงยังไงคะยังไงคะยังไงจะได้ไหมจะได้ไหมโอ้โห สีเขียวล่อหลอกหน้าดู บอลกลับมาอยู่ที่สีเขียวอีกครั้งสีเขียว
โอ้โห นี่เรียกว่ามากันเป็นแผงเลย3 คนเนี่ยไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับนะมาปั้นจันเปิดยาวไปนิดเดียวครับ ชมพูต้องพยายามเดินหน้าต่อครับตอนนี้ตามหลังอยู่
สีเขียวนะคะ เอาละค่ะบอลมาอยู่ที่สีชมพูบ้างแล้วอเล็กซ์เรนเดลนะคะ
ตุ้ยแม่เปิดผิดครับ
โอ้โห แฟนคลับก็กรีดร้องนะคะแม้เพียงแตะลูกได้เดี๋ยวบอมใจเย็นค่ะลูก
โดนดัก
ด้วยความสูงศูนย์ถ่วงอาจจะลำบากเล็กน้อยบอมธนินนะคะหมายเลข33อเล็กซ์เรนเดล จะนำลูกฝ่าสีเขียวไปได้หรือไม่ส่งให้กิตนัยต่อค่ะอเล็กซ์เร็วลูกอเล็กซ์โอ้โห
โอ้โห สีเขียวประท้วงวุ่นนี่
ประท้วงทำไมอ่ะยังไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ทำไมจะไม่ประท้วงเลยครับผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษ
ก็แล้วแต่ก็สีชมพูก็ถอยให้แล้วไง
นี่ไง ผู้ตัดสินบอกบอลโดนมือชัดๆ
ที่บอกก็แล้วแต่กลับก็ได้ เคนภูมิเดินกลับ
ครับ เอาละ สีชมพูมีโอกาสที่จะตีเสมอ ไม่เดียวนะครับเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนมีการดีลอะไรกันไว้หรือเปล่าทำไมมันถึงได้ง่ายได้แบบนี้ล่ะ
ไม่ง่ายเขายิงเข้ามุมพอดีเลยครับเคนภูมิยิงเข้ามุมพอดี
โอ้โห สวยงามมากจริงๆโอ้นี่นักฟุตบอลเราเก่งขนาดนี้เหรอเนี่ยวันนี้
ดูกันอีกครั้งครับโอ้โหนี่เป็นการยิงหลอก
เป็นการหลอก